เนาะ ค่าฝอยยืมค่าฝอย
ครับปู่
อันนี้ FC ร่วมบุญมาเหมือนเดิมแล้วยืมเนาะ
ครับ
อยากได้ยินชื่อเสียงเรื่องน้ำแต่ว่ามันหลายคนเนาะลูกเนาะอวดเอาแล้วลูกเด้อ มือนั่งมานัดดวงใจสมชายพัชรีประเสริฐ อัมพรพรวิมลรัช วดีชวรรณรัตน์รัตโยรัตนพรวารุณี จันเพ่งน้องค่าย อีหยังนี่ปีอีหยังปีขึ้นบ่เรื่อง ปีคืนเท่าว่าจะคืออะไรเรื่อง
ครับพี่ซีปีคลื่นซื้อว่าปีคลื่นนี่แหละปู่
โอ้ยเรื่อง
นามสกุลเท่าซื้อแหละปู่
เท่าคือปฏิคืนโอ้
ครับปฏิคลื่นนี่แหละปู่
ปฏิคืนตัว
ครับซื้อมันอยู่ทั้ง
ข้อข้อยสะดือนอนหนูขึ้นตัว
ครับปู่
นางสมพรกองคำ นางอุไรคำเพลงระอองมะลิประยูนสมานกิจกสิธรปัณพัฒน์ ขึ้นจันปือกือพงโสภา บางออนกึงดาวังกึงดาวง ธัญรัตน์ทองขาพึกุลขมัยอหย่าง นักศึกตาเปรมกิจภารินีบัวกี้จำรัด กัญญรัตน์จีรนันท์ ถ้ายืมเขียนผิดก็มาทวงยืมนะปู่ตาเป็นคนพูด อ้าวลูกร้านชื่อมือรายชื่อรายเขียน ขอให้มือโขกมือรับมือโขกมือหมานอายุวันนะสุขะพละยิ่งขึ้นแล้วก็ด้วยๆเด้อลูกเด้อ อยากจะเงินชื่อว่ากันยืม
ครับปู่
ทำบุญมา10 บาท20 บาทมันกับว่ามีปัญหาดอกยืมแล้วแต่ใจไผมันจะไปหาเรื่องอะไรคน
ครับ
ผู้ใดก็คือไก่เขาเฮ็ดบ่เฮ็ดก็เรื่องแต่เขาเงินอยู่ในกระเป๋าของใครของมันเนาะ
ครับปู่
FC ร่วมบุญมาสั่งมหาเจดีย์เก้านัวกับปู่ตาว่าคั่น พานมาทั้งของเขียนมาเอ๋เขียนมาเอ๋ กับมือนางสุกัญญาวันนีรจนานางสาวบัวไข่ วิชิต นางสาวนาทินีบงกฎนภาพรมือโชคมือราบมือโชคมือหมานะลูกนะ แค่บอกเอ๋ก็ได้บุญลูกดอกเปิดสะพานบุญให้เขาแล้วลูกเด้อ
ครับ
อันนี้ก็ FC ผ่านมาทั้งแตงโม
ค่ะปู่
ว่าจะบ่ายจันเขามันเป็นเสียงเพี้ยนๆลูกเด้อ
จ้า
ฮัลโหลฮัลโหลนางมาได้ดูโฟ ร่วมสั่งมหาเกศอยู่เนาะ แล้วก็นางมาได้ร้อยเบ้า เอาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลร่วมสั่งบุญน้ำโนโทวิไรพร ชัยชนะ ทางบุญให้ผู้ร่วมรับขันให้ได้รับ นางไพรัตน์ เงินทองพร้อมครอบครัวและก็นางราตรีคำประภา นายกล่องหอมอ้ามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ ไหนมันคือเฮียข้อฉันคือไหลใช่ ผ้าไหลหรือ
อืม
ไม่ใช่ผ้าไหมหรือ จะมาหยังเราเหียเนาะ แต่ว่ากับใครอยู่ดอกคนผู้ดีตามงามใครเรื่ม
ครับปู
แต่ว่าคนขี้หินเหียนใครเรื่มว่าไม่ไผเดียวเห็นได้เรื่ม
เบิ่ง
ให้คือไหลค่ะคนหนึ่งเด้อ
ครับ
ไหลระเลยระรอง ปวดดื้อโอ้อยากร้องเพลงเว้ยดู ว่ามือลูกหลานอยู่เรื่ม
ครับ
ชวนพ่อไปเดินเที่ยวอยู่เด้อ
ครับ
นั่งนะวรัต พ่อจะมาเที่ยวไหมพ่อบอกว่าขณะนี้พ่อไม่ว่าง ลูกหลานพ่อเงอะเงอะพ่อว่าจะคือระลืม เอาเป็นโอกาสหน้านะลูกนะพ่อว่าก็คือระลืม
เดี๋ยววิชา
อันนี้นายวิรัต นางวิรัตนางอรไทยคณิษฐาชมพรเช้านางสาวนลิน นางสาวธีรนุช นางตุ๊ตู่พร้อมกับนางวรรณรัตน์ราตรีเฉลาชิติยาดอกไม้ดาวิกาหนูเดือนได้เงินไปคือ สมหวังใครรู้สมหวัง บ่ผิดหวังบ่ใครมือคนคือผิดหวังเนาะเนาะ
ครับปู
อันนี้นางสมหวังอัมพรปียนุชนางสาวสดสวยก่อน
ค่ะปู่
นางมาริ พร้อมครับ นายทองคำมณีบรรณาขวัญตาชิติการมือโคกมือราบมือโคกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยทุกคนนะลูกนะ อันนี้ฝากหนักน้อยมากบ่ คุณวราวงจำป่าคือพอรวมข่างมหาเจดีย์ ให้รู้ดีมือแห้งแล้วลูกเด้อคือเครื่องบินมากน่ะ จำได้ว่าละเที่ยวที่เขาได้ งวดนี้ว่ามันเที่ยวที่17คุณคือ อีนักขุนวราเที่ยวมาหาพอน่ะเรื่อง
ครับผม
เที่ยวที่17แล้วเรื่องมันมาดูกมู
ครับ มาดูกับหมูได้ปู
แม่นหรือมาดูกมูมันคือนักขุนวรานี่แหละ
ครับ
มันขึ้นเครื่องมาเรื่อง
เที่ยวที่17บ่ปู
เที่ยวที่17บาทนี่อีนักขุนวราน่ะ อ้าวให้มือโชคมือดาบมือโชคมือหมายถึงมากกับมาเด้องวดนึกก็ได้เอาดูมือแห้ง ถึงมากคือเกามาเต็มหน้าห้างแล้วฉันยืม
ครับปู
อันนี้ นางสาวชาววินีวาปือสดือนางอาภาพร้อมครับสมคิดสายชนนางสาว ชิชานัน นางเหลาจิราพร นางสีนวล สุพัฒน์สอนมุกดาสุดรัก มือโขกมือดับมือโขกมือมันหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ อันนี้นางสาวแสงอรุณกันหาเกิดอือพ่อเอ๋อ ลูกอยากขอโชคขอราบขอโชคขอหมานจากอือพ่อได้ไหมวันที่หลังวันที่สองอยากมาร่วมบุญกฐินนั่งบุญผาป่าก็เริ่ม
ครับ
อยากมากับมาก็ลูก อยากมาหาปูรือกับไปหอเพิ่นก็ได้หอปูรือ หอปูรือขายา970ว่ามันบอกเริ่ม
ครับปู
หอปูรือกับมือคือกันเริ่ม
ครับ
คือกันกับหอปูตาว่างหันถึงบอกหอปูตาฉายา997หอปูคือพระขาวฉายา998ขั้นไผถึงมา งวดถึงมาเนี่ยกับมาหอปูรือฉายา970 970เริ่มเด้อ
ครับปู
มือแค่นั้นนะ ขั้นผู้ใดถึงมาคงจะจำได้เนาะ
ครับ
อันนี้ เขียนบอกเอ๋เนาะกับนางปัทมาวารตี
ครับ
ขอคารวะองค์ปู่ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะเจริญเจริญนะ
ครับ
อันนี้แตงโมขอกราบคารวะอีพ่อรอดตายอีพ่อรอดตายจริงๆ
ครับปู่
คือไปเปลี่ยนแหวนไว้วันนี้แต่พ่อว่าสั่ง ได้ใจแล้วได้สมใจแล้วไป
จ้าปู่
นั่นตัวคนทำดี คนทำดียังไงก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะยืมนะ
ครับปู
ฮ้อนสิตายน้ำได้ปอดมากนะยืม
ครับ
ฮ้อนสิตายน้ำผัดมีดตีนรถถิ่มลงไปซอยไงยืม
ครับ
ยืมขอถามเลย
ครับ
ยืมว่าจะของเฉาไปยืม
เอาแล้วปู
ป้าใครไปหาลิงหนอนบ่
ครับ
ป้าเอาอีนั่งแต่โม่ขี้ข้อขาดบึ้ม โอ้ยพอชกหนาชกหนามันได้ ผมบอกคือพวกคือเกิดไปลิงหนอนมึงดู ไปกับว่าชวนอีน่าขายเหี่ยนไปนะ เอามันไปปล่อยไว้เครื่องผุนนะเยื่อมให้มันขาน้อยนางน้อยนางหอยรู้หันนะเยื่อมเก้ามันลงมากอีนั่งขายเหี่ยน
ครับ ครับปู
คือสิเบิ้งดื้อว่าเยื่อม เร่งคือเครื่องผุน ถึงจะขาช่วย ช่วยเยื่อมก็ถือว่าได้เนาะ
ครับปู
ให้อีนางแตงโมมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
จ้าปู่
น้ำหนักอีนางแตงโมกับบ่ช่างเบิ้งสะก่อนบ่ยืม
บ่
ขึ้นไปเสียเขาขาดเสียหายหลายแสนเลย เขาให้แต่ช่างเขามือมาตรฐานเขาใจงั้ง
ครับปู
ขั้นสิไปแล้วมือเนี่ยต้องไปช่างสักวันจะไปให้เขาเสียหายเลย
ครับ
ครับปู่
น้ำหนักเกิน90นะเขาก็ให้คืนเขาใจงั้ง
ครับปู
โอ้ยนั่นแตงโมกับว่าเบิ่งจะของเนาะ
จ้าปู่
ขึ้นไปขี้ข้อยืมเครื่องผูขาดโป๊ะ ต้องชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นเข้าใจไหม
ครับ
จ้า
น้ำหนัก70น่ะขึ้นได้ อันนี้90มันก็ขาดรถทั่ว
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับ
โอ้บ่หูจักงั้นเล็กหน่อยทุก ไปเดินน้ำป้อมเพื่อพัดตายก่อนเท่าคือว่าเนี่ย เขาถือว่าชมน้ำหนักคุณชมน้ำหนักบอกเรื่องเด้อ
ตายน้ำตอนเท้า
ตายน้ำก่อนเท่า
หมดเลยเด้ยิ้มหมด
มัดเท่านั้นนะเรื่องตายก่อนเฒ่าเรื่องตายก่อนเฒ่านะเรื่อง
เฮียนเจ้าค่ะปู่
ครับปู
อันนี้ งานบ่เนี่ย
จ้าปู่
งาน
จ้าปู่
พ่อขอร้องเด้อลูกเด้อ บ่มันขอร้องเรื่องเก่าเด้อขอร้องเรื่องใหม่
จ้าปู่
คัดปริน้ำน้ำเขาลูก มันอาจจะตายได้แล้วลูกขามันเหี่ยนนะ
จ้าปู่
อย่าไปเรื่องเด้อลูกเด้อ
จ้า
อีนั่งแตงโมไม่ว่ามันขายเหี่ยมันก็มีพงร่มมันดู มันฟูดู แต่ว่าอีนั่งขายเหี่ยมันบ่ฟูได้ มันจะจมลง แผ่นพระสุธาเด้อ
จ้าปู่
แล้วไปหาเฮือนเด้อเหือนเด้อ
จ้า
ให้เฮือนมีความสุขความเจริญเงิน
จ้าปู่
เป็นหนี้รู้บ่แม่นบ่เหือน
เป็นอยู่จ้าปู่
คือจ่ายมือไหน
มื้ออื่นจ้าปู่
งอแล้วคือบ่ได้ไปออกเดือดหรอก เป็นหนี้บ่ยอมจ่ายแล้วนั่งเหือนคือจ่ายมืออื่นบ่
จ้าปู่
ออกดอกเด้อ
จ้าปู่
ออกดอกเกล็ด10 บาทจำได้ไหม
จ้าปู่
ออกดอกเกล็ดคือร่องบ่ให้พอดอกเยี่ยมเขียนไว้ก็เยี่ยม
ครับปู
ออกดอกกับอีนั่งขายอย่างเกล็ด10 ให้บอกทางงานมันเยี่ยมพอมันได้มาขึ้นพอ
ครับ ครับปู
จ้าปู่
ออกดอกเล่นมาปู
ยิ้มเจ้าค่ะ
ออกเลยกระทั่ว สิว่าปล่อยให้เชื่อร้อยนวลบ่เห็นว่าพอเบาง่ายไม่คู่เบาง่ายแต่กับผู้จำไม่ได้นะต้องมีดอกนะ
จ้าปู่
อันนี้ของผู้ใด
ผมยิ้มครับคารวะปูครับ
อันนี้ยืมขอกราบคารวะสะสมสร้างบุญด้วยนะพ่อนะ พอ ยืมว่าคือเปิดคือรถจะขั้นมายืม บ่ยืม
ครับปู
ยืมเอาอันนี้แค่ยืม
อันนี้ครับ
อยากได้รถอันนี้มันก็คือว่ารถคือกันอยู่ <coughs> เอาผมคือรถดีกว่ายืม รถคือกันไงบ่ ยืมกินผงชูรสเปลี่ยนเลยยืม
ครับปู
อย่าว่าชื่อรถถอดชื่อผงชูรสใส่แล้วลูกเด้อ เพราะว่าผงชูรสมันราคาถูกก็รถอย่างยืม
ครับปู
โอ้ยรถมันราคาหลายแสนหลายอย่างเช่ายืมจะไปใช้เยอะใช้ยาก
ครับปู
กินผงชูรสรอเลยว่ายืม
ได้ครับ
ผงชูรสซองละ19 บาทนะยืม ซองละ19 บาทกินได้เป็นเดือนเข้าใจยัง
ครับปู
กินทอดสิ้นเดือน ซองละ19นะเข้าใจยัง
ครับ
ตั้งชื่ออะไรยืมมันต้องคือรถนี่ รถคันไงบ่ได้หรอกยืมเอาผงชูรส
ครับ ครับ
ผงชูรสก็พอนะลูกเนาะ
ของโลกเจ้าค่ะปู่
ครับ
อีนางนางน้อยขอกราบคารวะปู่ตาให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะเอาดูดีมือแห้งเหมือนหรือยัง
หมดแล้วเจ้าค่ะ
เรื่องให้พ่อเบาอีกว่าหนึ่งเรื่อง
เว้าอยู่ครับ
ค่ายหมดแล้วถ้าเบาแล้ว ถึงเมื่อนอนถึงแล้วเรื่อง ถึงเมื่อนอนก็ใช้เรื่องหูจักบอก
พี่นอนที่ไสครับปู่
หอปู่ตาสิ
หอปู่ตา
ว่าไปพักผ่อนจะลืมน้ำว่างใครพ่อพักผ่อนจะโคนจะขวนจะขอลืม
ครับผมก็ไม่อยากกวนปู่ปานใดปู่
ก็ไปพักผ่อนจะถึงว่าก็ได้
ครับ
ก็คือไปพักผ่อนอยู่ว่างปู่ตาพุ่นนะ เรื่องมือว่างคือเขาเลยลืม
เป็นแต่ ครับ
บ่มือจะได้ลืม มือหอดบ่อน้ำตกเหมือน
ครับ
มือหอดบ้านหอปู่ตาฉายาเก้าเก้าเกิดเนี่ยเหมือน
ครับปู่
ถึงว่าไก่พักผ่อนเด้อถึงว่าก็ได้
ปู่สิไปพักผ่อนมื้อนี้ติปู่
ไปมือคือระยืม
ครับ
คือให้นั่งนกกระจามันเป็นนวดให้กันเด้อ
ครับผม
มันนวดบ่ดีมันบ่ได้จึกมือ
ครับ
แต่ถ้านวดดีพ่อมือกลางวันให้เนาะ
ครับ
เดี๋ยวพ่อสิเฉลยมืออื่นดอก
ครับ
ว่าเฉยนั่งนกกระจาจักบาท ให้นั่งนกกระจามันนวดให้ว่ามันจะนวดดีบ่ดี พ่อต้องเบิ่งเด้อเรื่อง
ครับ
การนวดก็ต้องมีเหตุผลคือกันเด้อเรื่อง
ครับ
โอ้อันนี้ก็มีแต่เหตุผลว่าค่ะ เหตุผลก็คือ นวดถือหรือว่านวดถือก็คือนะเริ่ม
ครับปู่
ขันนวดถือมันก็ได้กันตัวขันนวดผิดมันจะมาเสียถือแม่งว่าขันเริ่ม
ครับ
โอ้บอกเรื่องแล้วเริ่ม ป้าดบ่ได้กินน้ำบักพร้าวดู หวานหวานเริ่ม
ครับปู่
ปาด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 ไปคือมาจะทางไหนเริ่ม ผู้ใดสุดผู้ไปคือ
พ่อโก
เหรอ
ครับ
ไปคือร้านเก่าหรือเปล่า
ร้านเก่าครับ
ร้านที่เขาเขียนว่าถุงละ90หรือ
ครับผม
โอเคได้เลยจัดไปเนาะ จัดไปเรื่องวันนาค่ะชื่อตรงนี้เด้อ
ครับ
ครับ
ตรงนี้ที่เขาเขียนว่า90ถุงละ90นะเริ่ม
ครับปู่
มันหวาน ขั้นบ่คือถุงละ90เพราะว่ามันจางไหม
ครับ
ไปคือร้านอื่นกับว่าคือร้านนี้หรือเนาะ บ่เหมือนว่าน้ำชื่อแต่ว่าคือร้านนี้ น้ำเช่นแต่ว่าเช่นร้านนั้น จังคือบ่เหมือนเดิม
ครับ
บอกข้าวแคบกับมาคือร้านนี้พ่อก็คือว่าจังคือว่า เงินจะเต้นใช้ระบบ คือช่วงเฮ็ดจังคือ น้ำเช่นแต่มาเช่นร้านนี้
ไปน้ำปู
คือชดแต่ไปชื่อร้านนั้นไปชื่อร้านนั้นแต่ไปชื่อร้านนั้น
เฮียนอินไปน้ำปู
โอ้ยคือเฮ็ดน้ำพอ บอกผ้าหวานใครชื่อร้านนี้ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ขันตัว เหียนกับช่างช้าง แล้วข้อเหียนได้เรื่อง หาให้พ่อจอกวะ มึงว่าถึงมาเนี่ยเรื่อง
ครับ
ได้ยินข่าวว่าเขาคือเอากล่องเงามาถวายพ่อบอก
ครับกับ FC อำเภอเพ็ญครับปู่
ครับ
อำเภอเพ็ญอยากถวายกองยาปู่ตา
ครับ ครับพร้อมครับต้นผาป่าครับต้นใน มะขามครับ
เออ หรือก็มะขามบอก
ครับ
ชมหรือหวานยืม
หวานครับ
ยิ้มมองยากยากปู
ใครรู้ โอ้เยี่ยมก็จะเป็นจับมือไงเนาะเยี่ยมเนาะ
ครับ
เยี่ยมขอถามกับเมื่อยมากแต่มันแค่16บ่เยี่ยม
ครับปู
โอ้กินน้ำกอกเราคือให้พลังว่างชาเหมือนเราเยี่ยมเนาะ
เนื้อกอล์ฟช็อก
ครับ
อยากคนเบาง่ายๆกับข้างง่าย เออถวายคือครับ ลืมแต่มาตรงๆเบ้าลงหน้าลงหลังลืม โอ้ยมาคือไรครับจังจะไปกินน้ำกอก คือปกติเนาะลืมเนาะ
ครับ
เออ เอาอย่างนี้ กองยาวหรือ
ครับ
เดี๋ยวพ่อจะพิจารณาอีกครั้งนะลูกเนาะพร้อมวันไหนก็มาวันนั้นเนาะ
ครับ
อย่ามาวันที่36แล้วลูกเด้อ
อืม
อย่ามา36เด้ออย่าว่าเด้ออย่ามาวันที่36เด้อเยี่ยม
ครับ
โอ้มากก็มา วันที่36คือจังไหนดีจะเยี่ยม คือว่างว่าอะไรเยี่ยมวันที่36เยี่ยม
แต่ตะปูครับ
คือสิจัด36ว่าเยี่ยม
ปูแต่จัดตามหกสิมันจะได้จัดไปเทียบกับปู
จังว่าอยู่ เอาจังคือเดี๋ยวพอสิโทรคุยกับเขาว่า วันที่36มาได้บ่กล่องเงาเนาะ
ครับปู
เออถ้ามาได้เดี๋ยวพ่อก็จะจัดให้นะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้พ่อจังสิคุยกับเขาอีกเทื่อเด้อเยี่ยมเด้อ
ครับ
เออเอาแค่นี้แหละเยี่ยม
ครับปู
อยากบอกกับลูกกับหลานคือดอกเนาะ
ครับ
เออให้ลูกหลานทุกคนมือโชคมือราบมือโชคมือมันเฮงๆแล้วก็รวยๆเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุครับสาธุ
สาธุสาธุ